ค่ะ เรามาต่อด้วยข้อสี่นะคะ ข้อสี่โจทย์บอกว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด ระหว่าง ยี่สิบห้าจุดเจ็ด กับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสามสี่ อ่ะ เราก็มาดู ยี่สิบห้าจุดเจ็ด โจทย์ถามว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ ฉะนั้นเราก็สนใจเฉพาะเลขที่ขีดเส้นใต้นะคะ เลขที่ขีดเส้นใต้ของ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ก็คือเลขห้า เลขห้า มีค่า แบบนะคะ เลขห้าตัวนี้มันอยู่ในหลักหน่วยเนาะ ค่าของมันก็คือเลขห้า ค่าของมันก็คือห้า ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสามสี่ เราใส่ใจเฉพาะเลขที่ขีดเส้นใต้ เลขที่ขีดเส้นใต้อะคือเลขสาม แต่เลขสามอ่ะมันอยู่ในหลักส่วนสิบ ค่าของมันก็คือสามส่วนสิบ หรือ ศูนย์จุดสาม อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ เขาถามว่าเลขที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดน้อยที่สุด มีค่าน้อยที่สุด เราก็เทียบกันก่อนว่า ศูนย์จุดสาม กับ ห้า ศูนย์จุดสาม ก็น้อยกว่า ห้า ใช่ไหมคะ ฉะนั้นของจำนวนใดวิธีการตอบเราต้องตอบจำนวนค่ะ ฉะนั้นเอา หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสามสี่ มาตอบ ตอบทั้งหมดเลยนะคะ ข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสามสี่ เพราะว่าเลขสามมีค่าแค่ ศูนย์จุดสาม นะคะ อ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ห้า ตัวอย่างสุดท้าย จงวงกลมล้อมรอบเลขที่ขีดเส้นใต้ ที่มีค่ามากที่สุด อ่ะ มาดูบรรทัดแรก ข้อที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นข้อที่หนึ่งเนาะ บรรทัดแรก อันแรก อันนี้ สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด เลขที่ขีดเส้นใต้ค่าของมัน เลขเจ็ดมันอยู่ในหลักส่วนร้อย มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ตรงนี้เลขเจ็ดอยู่ในหลักส่วนสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ตรงนี้เลขเจ็ดอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ เลขเจ็ดตรงนี้อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อย อ่ะ เขาถามว่า เขาบอกว่าวงกลมล้อมรอบเลขที่ขีดเส้นใต้ที่มีค่ามากที่สุด เลขที่ขีดเส้นใต้ที่มีค่ามากที่สุดก็เลขนี้ค่ะ มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อย อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง สี่สิบห้าจุดศูนย์แปด เลขสนใจเฉพาะเลขที่ขีดเส้นใต้นะคะ เลขห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับห้า ต่อไป เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ เลขห้าอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ต่อไป ยี่สิบจุดห้าศูนย์ เลขห้าอยู่ในหลักส่วนสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า สุดท้ายเลขห้าตัวข้างหลังสุด มันเลขมันเยอะก็จริงนะคะ สี่ร้อยห้าสิบสี่ แต่เราไม่ได้ดู เราใส่ใจเฉพาะเลขที่ขีดเส้นใต้ เลขที่ขีดเส้นใต้ของเราเลขห้าตัวนี้มันอยู่ในหลักส่วนร้อย มีค่า ศูนย์ จุดศูน ห้า เลขใดที่มีค่ามากที่สุดก็ต้องเป็นห้าสิบ ต่อไปข้อที่สาม ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า สนใจเฉพาะเลขที่ขีดเส้นใต้ อันนี้ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง แสดงว่าเก้าตัวนี้อยู่ในหลักส่วนร้อย มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เก้าตัวนี้อยู่ในหลักส่วนสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า เก้าตัวนี้อยู่ในหลักส่วนพัน มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์เก้า ต่อไปเลขเก้าตัวนี้อยู่ในหลัก มันอยู่หน้าจุดทศนิยมนะคะ มันเป็นจำนวนนับนะ มันอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ เขาถามว่าเลขที่ขีดเส้นใต้ใดมีค่ามากที่สุด ให้วงกลมล้อมรอบ ข้อนี้ตอบตัวนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ